Had to have high hopes for a living, shooting for the stars, but I couldn't make a killing. Didn't have a dime, but I always had a
เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับก็วันนี้นะครับมาอยู่กับผมนะฮะในช่อง Kodokan TV กันอีกแล้วนะครับผม อ่ะก็ถ้าเกิดว่าผมพูดเสียงเบาก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ผมน่ะไม่ได้ชินนะครับผมไม่ได้ชินกับการย้ายบ้านนะครับผม ก็เลยแบบ เสียงไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับอ่ะก็ขออภัยอย่างยิ่งนะครับผมอ่ะก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้แบบ เข้ามาสำรวจแมพนะครับก็ซึ่งได้มาเจอกับแบบนี้นะครับซึ่งแบบนี้เนี่ย ก็เรียกได้ว่าแบบ แม่งสุดยอดว่ะ ผมแบบ ชอบมากเลยนะครับกับการแบบ skill ของ Shadow หรือว่า skill ของ โกโจอะไรแบบนี้แบบต่างๆนะครับมันเท่ดีนะครับก็เลยแบบ เอามารีวิวเลยแล้วกันเพราะว่าคลิปแต่ละคลิปนะครับผมก็แบบ ไม่ค่อยได้ลงแล้วนะเดี๋ยวนี้นะครับก็เลยแบบ มาทำคลิปคอนเทนต์เล่นๆดีกว่านะครับ ก็วันนี้นะครับเรามาอยู่กันในแมปที่ชื่อว่า Verse Piece นะครับผม ก็ Verse Piece ตัวนี้ก็ทำการอัปเดตอยู่นะทุกคน ก็จะมีอัปเดตต่อๆไปนะครับไม่ได้ละทิ้งเลยนะครับก็ส่วนมากคนก็จะเล่นประมาณ อย่างเยอะสุดก็เห็นแค่ประมาณ
600 to 700.
นะฮะก็ประมาณนั้นนะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาทำเดี๋ยวผม มาสอนทุกคน สอนทำ Shadow V1 กันเลยนะครับแล้วก็รีวิวสกิล V2 นะครับแต่ว่าผมไม่ได้สอน V2 นะครับผม โอเคนะครับก็เดี๋ยวผมจะมา สอนเริ่มสอนกันเลยดีกว่าสำหรับ ดาบ Shadow V1 นะครับผมดาบ Shadow V1 จะเป็น Cid Kagenou นะครับเป็นชื่อแบบนี้เลยเดี๋ยวผมใช้ให้ดูเลยนะครับ มารีวิวสกิลกันเลยดีกว่านะครับสกิลแรกนะครับผมเป็น นี่คือการฟันนะครับจะเป็นแบบนี้นะฮะ สกิลแรกของดาบซิดคากิโน่นะครับผมเป็นซิด V1 นั่นแหละนะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะฮะโอ้ยก็ค่อนข้างที่จะแบบ สวยงามเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับผมก็เป็นสกิล X นะครับผมปึ๊บ ปึ๊บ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 แบบนี้เลยนะครับโอ้โหเท่นะฮะต่อไปนะครับก็เป็นสกิล C นะครับผม โอ้ ก็ถือว่าสวยงามอยู่นะครับผมเป็นออร่าแบบสีม่วงๆนะครับ ตามเนื้อเรื่องเลยนะครับผม สกิล V นะครับน่าจะเป็นสกิลสุดท้ายของเขาแล้วนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่าสกิล V จะเป็นยังไงนะครับผม
Boo.
ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ V1 ที่ผมจะสอนทำนะครับผมอ่ะ ก็ตอนแรกใช่ไหมทุกคนจะเกิดที่เกาะเริ่มต้นนะครับผมอ่ะ เนี่ยทุกคนจะเกิดอยู่ตรงนี้นะครับผมอ่ะ เสร็จแล้วนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยเดินมาข้างหลังบ้านนี้ได้เลย ทุกคนก็จะเจอกับ monster ตัวนี้ใช่ปะ ก็จะเป็น เหมือนว่าจะแบบ monster ที่แบบ คาบดอกกุหลาบไว้อยู่นะครับเหมือนจะเป็นแอดมินนะครับก็ไม่แน่ใจนะ ก็ให้เรากด E ไป เพื่อมาอ่านนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เสื้อคลุมของซิดคาคิโนนะครับเราต้องใช้ชิ้นส่วนเงานะครับ500 ชิ้นเพื่อมาแลกกับเสื้อของซิดคาคิโนนะครับผม หรือว่าใครแบบ พี่ผมอยากได้ดาบก่อนนะครับดาบก็อันนี้เลยนะครับแต่ว่าต้องใช้ 1,000 ชิ้นส่วนเงานะครับผม ถามว่า 1,000 ชิ้นส่วนเงาเนี่ยมันหาจากไหนพี่ ก่อนที่จะเอามาแบบเอามาแลกอะไรเงี้ย ก็ บอกได้เลยนะครับว่าอันนี้จะยากหน่อยนะครับให้เรานะครับ ไปลงดันนะครับผม ถามว่าเกาะลงดันอยู่ไหนผมจะวาร์ปไปดีไหมนี่ นะครับเกาะลงดันจะอยู่ให้ทุกคนนะครับ เห็นเกาะอีเวนต์คริสต์มาสไหม เกาะอีเวนต์คริสต์มาสอยู่ตรงนู้นใช่ปะมันจะอยู่ตรงข้ามเลยทุกคน ให้เรานะใช้ผลแสงนะครับบินไป ตรงข้ามเลยนะครับผมมันจะเจอเองนะครับไปเรื่อยๆนะครับผม ก็แบบ ตรงไปเลยเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็เจอนะแต่ว่าจะไกลหน่อยนะครับผม จะไกลหน่อยครับ เห็นปะมันจะอยู่ตรงนี้นะครับผม มาที่เกาะสีส้มนะครับเราก็จะเจอกับ ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปให้ดูนะครับผม จะเป็นเกาะแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเกาะที่แบบ เหมือนเกาะร้างอะนะฮะ ก็ให้เรานะครับ ทำการเสก dungeon ตรงนี้ได้เลยนะครับก็ถามว่า dungeon ไหนครับผม dungeon ปราสาทเงาตรงนี้ทุกคนจะไม่เห็น ใช่ป่ะอาจจะไม่เห็นหน่อยก็ขออภัยจริงๆนะครับมันจะเขียนว่า dungeon ปราสาทเงานะครับเราต้องใช้ ทั้งหมดนะครับของทั้งหมดที่จะเอามาลงดันนั่นแหละ spawn นะครับผม เราต้องใช้2,500 gem นะครับแล้วก็1ตั๋วลงดันนะครับผม ซึ่งถามว่าตั๋วลงดันเนี่ยหาจากไหนครับ ตั๋วลงดันเหรอตั๋วลงดันนะครับก็ เหมือนว่าจะหาได้จากพวกแบบอันนี้นะเหมือนว่าจะหาได้จากบอสนะครับผม ตีบอสแล้วมันบอสมันจะ ให้กล่องเรามาใช่ปะกล่องพี่แบบ เอาไปเปิดหมดแล้วนะฮะเราก็เปิดมันก็จะได้นะครับถามว่าบอสไหนบอสตามรูปหัวกะโหลกเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าบอสเกิดนะฮะมันก็จะขึ้นแบบนี้สุกุน่าอะไรเงี้ยต่างๆนะครับ เราก็ไปที่เกาะนั้นเลยนะครับผม ไปเลย เดี๋ยวพี่ตีให้ดูนะครับ ปึ๊บ ตอนนี้พี่ก็กากหน่อยนะเพราะว่าเผลอลบผลไป นี่เห็นปะมันจะขึ้นว่าได้รับหายากนะครับก็คือได้รับกล่องอะไรสักอย่างนี่เลยนะครับ ก็ฆ่าจนกว่ามันจะ drop นะครับผม ไม่โอกาส drop มันก็ 100% อยู่นั่นแหละนะครับผมก็เปิดเลยนะฮะ โอเคนะครับเสร็จแล้วนะครับก็ พอเราได้ ลงดันไปเรื่อยๆใช่ปะ มันก็จะ drop นะครับมันก็จะ drop ชิ้นส่วนเงานั่นแหละแต่ละตัวของชาโดนะครับเราก็ตีไป พอเราตีแล้วเราได้รับเลเวลอะไรเงี้ยมันก็จะได้ชิ้นส่วนเงามาตัวละประมาณ 2-4 อันนะครับผม มันจะเป็นแบบสีเหลืองนะครับ อันนี้ไงชิ้นส่วนเงานะของพี่ตันแหละ ตันก็อยู่ที่ประมาณ 2,500 นะครับผม พอเราได้ 2,000 แล้วเนี่ยเราก็ไปกดเอาที่ก่อนแรกได้เลยนะครับเราก็จะได้มาละนะฮะ ต่อไปเราก็ไปรีวิว skill กันเลยนะครับผม เป็น skill ของ V2 นะ ใช้ดูแล้วกันนะครับผม V2 ก็ทำยากอยู่นะ เดี๋ยวค่อยสอนหาแล้วกันถ้าเกิดว่าถ้าแบบไลค์นี้ ขอคนละประมาณ30ไลค์นะครับผมถ้าเกิดว่าไม่ถึงนะฮะพี่ก็จะไม่สอนนะครับว่า
30 50 Subsake.
ดาบเงา V2 เนี่ยทำยังไงนะครับแต่ถ้ามันถึง30ไลค์หรือเกินนะครับผม ก็จะสอนนะครับแต่ถ้ายิ่งเกินเนี่ยจะรีบสอนเลย นะครับอ่ะเดี๋ยวไป ลองกับบอสอะไรต่างๆมาดีกว่า มือน้ำแข็งแล้วกัน โอเคนะครับก็อันนี้
It's unlikely that he'll survive.
stat พี่อยู่ที่ stat ตันนะครับผม stat ของดาบนะครับ แล้วก็จะอยู่ที่เกรด A นะครับแต่ว่าเผ่าเนี่ยไม่มีนะครับเพราะว่าสุ่มหมดเลยพอดีนะครับก็เลยแบบเป็นเผ่ามนุษย์เฉยเลยนะครับผม มาดูนะครับก็ถ้าถือนะมันจะมีเอฟเฟกต์เงามาด้วยถ้าเกิดว่าถ้าเรามี V2 นะมันจะมีเอฟเฟกต์เงา ขึ้นมาแบบนี้ด้วยนะครับ เวลาตีนะก็จะเป็นแบบนี้เลย มันจะเทพกว่า V1 นะครับมันจะตีแบบเทพกว่านะครับมันจะมีเงาด้วย นะฮะโอเคบอสเกิดพอดีไม่ไปละ โอเคนะครับก็ skill Z นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับปึ๊บปึ๊บ แบบนี้นะฮะเป็นการฟันนะครับผม ตีแบบไม่มีมอนดีกว่า นะฮะเป็นการฟันนะครับผม ฟันแบบนี้เลยเอาใหม่ปึ๊บปึ๊บสองทีนะครับผม ต่อไปนะครับก็จะเป็น skill X นะครับผม skill X มาดูดิ โอเคนะครับก็ เมื่อกี้หลุดหน่อยนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้หลุด นะครับผมมาดู skill X ใหม่นะครับผม skill X นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมทุบพื้นมาแล้วก็ระเบิดกระจายแบบนี้นะครับผมเฮ้ยถือว่าเท่เลยนะ ต่อไปนะครับก็เป็น skill C นะครับผม โว้ เท่มากเท่มาก สกิลนี้ผมชอบมากเลยนะครับแล้วก็ stun ด้วยนะครับผม cooldown ก็ประมาณ15วิประมาณมั้งนะฮะไม่แน่ใจนะต่อไปนะครับเป็นสกิล V นะครับ ulti นะ แบบนี้เลยนะครับผมอ่ะต่อไปก็เป็นสกิลสุดท้ายเลยนะเราไปอย่างไวนะฮะจังหวะนี้ไปเลยครับสกิลสุดท้าย
遊びは終わりだ。夜が明ければ全ては終わっているのだから。借り物の力で最強に至る道はない。真の最強とは何か、その目に刻め。 I am。
นี่ ก็จะเป็นสกิลของ ซิดน่าจะเป็นซิด beta ของเกมนี้นะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับซิด V2 นะครับแต่ว่ายังไม่สอนหานะก็ตามที่ผมบอกไปเลยนะครับ แล้วก็อาจจะมาสอนหาฮาคิสีลุงด้วยนะแล้วก็ อาจจะเป็นของต่างๆนะครับโกโจ V2 ไม่แน่ใจนะถ้าเกิดว่าไลค์พุ่งนะครับก็จะมาสอนนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่าถ้าไลค์ครบประมาณ30ไลค์นะครับพี่ก็จะมาสอนซิด V2 นะครับ แต่ถ้าไลค์ พุ่งขึ้นมา50ไลค์แต่มันคงเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับทุกคน พุ่งขึ้นมา50ไลค์พี่ก็จะ สอนหาซิด V2 พร้อมกับฮาคิสีลุงนะครับผม นี่เลยนะครับ นี่ฮาคิสีลุงนะ แล้วก็ทุกอย่างก็จะจบลงกับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาเป็นว่าทำคอนเทนต์เล่นๆกันก่อนแล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ Kodokan TV กันด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม แล้วก็อัปเดตหน้าเนี่ยจะเป็นอัปเดต สำหรับของแมปน้ำพิษ2นะครับผม อัปเดตหน้าเนี่ยจะเป็นอัปเดตของ ทรงจิงวุงนะครับผม ซองจิงวุงนะครับผม จะเป็นซองจิงวุงเลยนะครับก็มันแต่ว่ามันจะเป็น ยังไงอะโอตาคุนะครับน่าจะเป็นแบบพลังของแบบโอตาคุนะ ก็แบบมันจะมีจำได้ว่ามีชาโดโกคู ซงจินแล้วก็ซาสึเกะแล้วก็โอ้หลายอย่างเลยนะครับก็ไม่แน่ใจนะก็รอเล่นกันเลยนะครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ